โอเค
เปลี่ยนสาปาเปลี่ยนสาเป็นเปลี่ยนที
โอเค
เปิดปาเธอเปิดตัวเลขสิ
วันนี้ น้องวันนี้น้องคิดตันจะทำอะไรครับ
จะเล่นไพ่
วายตำรวจไม่จับบ่ลูก
ไม่จับแล้ว
จับใครจับป๊าป๊ากับคิดตันใครจับใครก่อน
ป๊าป๊า
จับป๊าป๊าก่อน
ใช่จับ คนเดียวได้
จับสองคนไม่ได้
ไม่ได้จับคนเดียว
ทำไมต้องจับสองคนเดียวล่ะลูก
โอ้ได้จับคนเดียว
ก็เล่นด้วยกันไงก็จับสองคนมาเล่นกับป๊าเร็ว
ไม่ได้
คิดตันจะพาเล่นไพ่มาท่านผู้ช
เล่นไพ่
มมาดูคิดตันเล่นไพ่กับป๊าป๊า
เจ๊
ดู
ดูเขาจะเอาตัวเลขกัน
เขาจะเล่นยังไงวันนี้เขาจะมาเล่นป๊อกเด้งนะครับ
ได้
เราจะเล่นป๊อกเด้งนะครับ
<laughs>
อ่ะจั่วไพ่แล้วนะครับนี่
จบไพ่
คิดตันจั่วไพ่สิลูก
เราต้องเอา ราศีต่อหนึ่งต้องบวกหนึ่ง เอา ป้าเธอได้ผิดเดี๋ยวตัวเขียวเขียว
อะไรคือได้ผิด
ได้ผิดสีเขียว
เอาไพ่มาเดี๋ยวป๊าเป็นคนจ่ายเลย ป๊าเป็นเจ้ามือป๊าจะเป็นเจ้ามือลูก
จะไม่ ป้าจะเป็นเจ้ามือไป
เอาไพ่มาคืนสิลูกเดี๋ยวป๊าเป็นเจ้ามือ
ป้าเป็นเจ้ามือเลย
ใช่
เจ้ามือคืออะไร
เจ้ามือก็คือคนที่จ่ายไพ่ไงลูก
จ่ายไพ่
คนที่แจกไพ่คนที่เป็น
คนที่จะแจกไพ่
ใช่
เอารางวัล
เขาเรียกว่าเจ้ามือลูก
600คอ600ดี
เอามานั่งดีๆลูกมานั่งดีๆแล้วป๊าจะจ่ายไพ่แล้ว
จ่ายไพ่ยังไง
ก็แจกไพ่ไงลูกเขาเรียกว่าจ่ายไพ่นั่นแจกไพ่
2 9
ดู ป๋าที่ทำให้ดูหน่อยนี่
3 3 5 2เฮ้ย ได้ตัวเลขสั้นๆ
นี่ไพ่ลูกอยู่ตรงนี้เอานี้มาไว้ในกอง หนูได้อะไรมั่ง
ได้2กับ6เอ้ย
บวกกันเป็นกี่แต้ม
9
9
9
ได้2กับ9
เป็น1แต้ม
1แต้มเป็นปลาได้กี่
ป๋าได้9
ไม่ใช่ไม่ต้องเป็น6
6สมบลูก
โอ้
6หรือ9ลูก <coughs> เขาขีดข้างล่างยังไง
อ๋อเหรอ
ก็หมุนให้ถูกทางสิลูกเป็นเลขไหนเป็นเลขอะไร
ขอโทษ 9
9กับอันนี้อะไร
9กับ5
บวกกันเป็นเท่าไหร่
เป็นบวก
9บวก5เป็น14
เป็น14
ป๋าได้4แต้ม คิดด้านได้กี่แต้ม9กับ2
ไม่ ได้9แต้ม
ได้9แต้ม มาดีดหูป๋าเลยจ้ะ ได้แต้มเดียวก็โกง เอามาใหม่
โกงเลยนะป่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
ยา
มาเล่นอีกมาเล่นอีก
อะไรเหรอ
มาเล่นต่อ
แม่เสื้อไม่อยากใส่เลยเหรอ
มาเล่นต่อมาเล่นต่อ
เสื้อสีชมพูเหรอ อะไร
ป๋าจะเอาคืนอยู่ป๋าจะดีดหูพี่ตั้นคืนอยู่ มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาจ่ายไพ่ก่อนมา
อะไร ใจไพ่เหรอ
ตัดไพ่ออกลูก
ฮะ
นั่นแหละงั้นแหละหยิบออก หยิบออกแล้วก็มา
ได้สอง
ได้เดี๋ยวป๋าจ่ายก่อน ป๋าให้คิดตั้น
ได้สาม
ป๋า คิดตั้น กับป๋า
ได้เปิดตัวเลข
คิดตั้นได้อะไร
ได้3กับ4
เป็นกี่แต้มลูก3 บวก4
เป็น 3แต่บวก4ได้
3บวก4เป็นเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7มูได้7แต้ม
ได้7แต้ม
ดูป๋าได้อะไร
ได้
อ๋อป๋าได้1กับ0
ไม่ใช่0อันนี้ผิด
ผิดสมอลูกป๋าได้แต้มเดียวสมอ
ปาได้แต้มเดียว1กับผิด
ป๋าได้แต้มเดียว
ปาได้แต้มเดียว
คิดได้7แต้ม
ได้7แต้ม
ป๋าแพ้
ปาแพ้คนเดียว
ดีดหูเลยลูก คิดตั้นดีดหูป๋า
ติดหัว ป้า
คิดตั้นยังไม่แพ้ลูกป๋ายังไม่ดีด
แต่ ขอร้อยก็ได้
คิดตั้นจะเอากี่แต้มลูก
เอา8แต้ม
เอา8แต้ม ได้เดี๋ยวป๋าจัดให้
8แต้ม8แต้มใช่ไหม เอาเจอละ8แต้ม
ตัน กับป๋า ตัน ป๋า
ได้
ลุ้นก่อน มีอะไรได้ตัวไหน คิดตันได้อะไรบ้าง
ได้1กับผิด
1กับพิษ
ป้าเปิดตัวเลขดู
มาดิ
จะเห็น
5กับ5 เป็น 0
ห้ามีศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์ไม่
0ไม่มีค่า
มีค่าต้องจ่ายเงินเอาเล่นไพ่ไป
ดีดหูคิดตันชนะ คิดตันใน1แต้ม คิดตันก็ยังชนะป๋าได้อยู่
ไม่ได้
ป๋ายังไม่ชนะคิดตันเลยลูก
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มา อย่าแสดงยกมา อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งมาเร็ว
โอ้
อีกตาหนึ่งเร็วป๋ายังไม่ดีดหูคิดตันเลย
จะนวดขายแม่
ป๋ายัง ไม่ดีดหูคิดตันเลยมา
โอ้ย
ไม่ได้ดีดหูคิดตันไม่ยอมแล้ววันนี้
เอา ขอ600 600 600ก็พอ เถอะป๊า
เอา
ป๊า
ยังไม่จ่ายลูก
ยังไม่จ่ายขอโทษ
เอาไปของคิตตัน
พอ600
ป๋า คิตตัน ของป๋า
ตันเท่าไหร่
คิตตันได้กี่แต้มลูก
ใต้0กับ9
บวกกันเป็นเท่าไหร่ลูก
เป็นบวกเลข
โอ้ยลูกเคยได้เก้าแต้มตัว
ป๋าทำไมชนะคิตตันสักตาเลยบอกลูก
เปิดตัวเลขให้ดู
ป๋าได้สี่
คิดตันชนะดีดหูแรงๆเลย
4
4กับ0อีกแล้วได้4แต้ม
ตาสุดท้ายแล้วดีดหูเลย
4 กับ0 ไม่มี4กับ
ดีด
4กับ0
คิดตันชนะอีกแล้วดีดหูแรงๆแรงๆเลย
คิตตันชนะอีกแล้วดีดหูป๋า
ชนะคนเดียว
ดีดทางนี้หน่อยดีดทางนี้หน่อย
อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
โอ้แต่ลูก
ให้ป๋าชนะก่อน อย่าเพิ่งไปเล่นมา
โอ้ย อะไรวะ ป้าก็ยังไม่แพ้คนเดียวเลย
แก้แค้นมัน ให้หนักๆเลยลูกชายไอ้ลูกชาย
จะแก้แค้นโทรศัพท์
มันขี้โกงป๋า
เด้
ชนะป๋าทุกตาเลยมันต้องโกงแน่
ไอ้3คะแนนดู ตัวอันนี้หน่อย คืออะไรเลขอะไร
เลข3ลูก
3ยกมือมาด้วย3
3ลูก
3โอเค
ใช่
มันน้อยเกินแล้วเนี่ย
มันน้อยเกินนะลูกอ่ะ
ขอ700 700
คิตตัน กับป๋าเอา ไปเดียวก่อนลูก
เอาไปเดียว
คิตตัน กับป๋า
จะได้
เปิดตัวเลขให้ดูเจ้าขี้จัดเปิด
คิตตันได้อะไรบ้างลูก
เอาเปิดได้เลยเลขตัวเล็กโชว์แม่
4กับขีด ป้าเปิดตัวเลขให้ดู จะเห็น
9กับ3
ใบผิดมันเป็นเลข6
คิดตันชนะ คิดตันชนะอีกแล้ว
เลข9นะลูก
9กับ3
คิดตันชนะอีกแล้วดีดหู
9 จะเป็นเลข9จะต้องเป็นเลข6แพ้คนเดียวเลย
อีกแล้ว
ตีถู จัน
ป๋ายังไม่ชนะเลยลูกมา
ป้า อันนี้น้อยมันหลุด เลขอะไรดูอันสีฟ้าฟ้า แม่พูดสิ ด
3ลูกั
งๆ
เลข3
สาม
ป้ายกมือ3พูดดังๆถูกต้อง
เลข3
เอาไปไว้ซึ ขอหนึ่ง ได้ดิ เดี๋ยว โอ้ได้สอง
เสร็จแท้บอกโอ้รัวเฮ้ย นี่ยังวะ
สองกับเพียบ
ป๋าทำไมได้2แต้มวะลูกได้กี่แต้ม
คิดตันได้
ได้สองแต้ม
2กับ1เป็น3
หนึ่งบวกสอง
ชนะอีกแล้ว หนึ่งบวกสองเป็นเท่าไหร่
ชนะอีกแล้ว
หนึ่งบวกสองเป็นเท่าไหร่
ได้หนึ่งหนึ่งก็เป็นสีเหลืองสองก็เป็นสีฟ้าปลาเอาคืนมาสิ
หนึ่งบวกสองเป็นเท่าไหร่ล่ะลูก
นั่นไงนะลูกป๋าไม่ชนะลูกอีกแล้วเนี่ยป๋าได้0
ปลา
2แต้มเนี่ย2บวก0เนี่ย
สองบวกศูนย์ไม่ได้เลยจะให้ดีถูกปลา
ดีสิ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว
อืม
มาให้ป๋าชนะก่อนลูกมา
โอ้ยยังไม่ตัดนะ
ป๋าทำไมโง่จังเลยไม่ชนะลูก
เอ้ยโง่เลยน่ะ เฮ้ย
เออ
มา
แม่มีคำไหม
ไม่มีหรอกมีแต่คิดตั้นนั่นแหละ
หนึ่ง ได้
เอาแผ่นนั้นเอาคืนมา นี่แหละตานี่แหละชนะแท้
ป้าเราที่จะเปิด
อะไรวะ 2บวก2 2บวก2
ดู8บวก5
เป็น3
คิดตันได้สิบสาม
ป๋าได้4 แต้ม ป๋าคิดตั้นได้กี่แต้ม
ได้5แต้ม
ไม่ใช่8บวก5เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น3คิดตั้นได้3แต้ม
ได้ 3
ป๋าได้
ได้300
4แต้มป๋าเยอะกว่าคิดตั้นไหม
ได้3อ่ะ
3กับ4ใครเยอะกว่ากัน
เอาปลาที่แหละ
ป๋าชนะใช่ไหม
ใช่
เอาคืน
โอ้ อะไรวะ